16 สมุนไพรไทยป้องกันโรคช่วงหน้าฝน นายแพทย์ปราโมทย์ เสถียรรัตน์ โฆษกกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกล่าวว่า ในช่วงฤดูฝนตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย เรียกฤดูกาลนี้ว่าวสันตฤดู สภาพอากาศจะเย็นและชื้น หากกระทบร่างกาย จะส่งผลให้ธาตุลมในร่างกายเสียสมดุล เกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ที่ดูแลสุขภาพไม่ดี และโรคที่มักเกิดได้บ่อยได้แก่ อาการหวัด คัดจมูก ไอ จาม ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด ท้องเสีย วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ตาลาย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเป็นต้น กลุ่มเสี่ยงที่เจ็บป่วยได้ง่ายคือ คนธาตุลม ตามหลักการแพทย์แผนไทยหมายถึง คนที่เกิดเดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายน โดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคภูมิแพ้ หอบหืด ซึ่งจะรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ จึงขอแนะนำประชาชนอย่ามองข้ามภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่นำพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านที่มีรสเผ็ดร้อน มาปรุงอาหารเพื่อป้องกันโรค เพราะสมุนไพรเผ็ดร้อนจะกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวก ช่วยขับลม บรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แก้วิงเวียนศีรษะได้ดี มีดังนี้ 1. ขิง 2. ข่า 3. ตะไคร้ 4. ใบกระเพรา 5. กระชาย 6. แมงลัก 7. สะระแหน่ 8. ชะพลู 9. ขมิ้นขาว 10. ขมิ้นชัน 11. ผักชี 12. โหระพา 13. หอมแดง 14. กระเทียม 15. ใบมะกรูด และ 16. พริกไทย เมนูอาหารที่แนะนำเช่น แกงส้ม ต้มยำ น้ำพริกผักจิ้ม ไก่ผัดขิง นอกจากนี้ยังแนะนำน้ำสมุนไพร เช่น น้ำตะไคร้ น้ำขิง ส่วนอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงหรือจำกัดปริมาณการบริโภคช่วงฤดูฝนคือ อาหารที่มีรสหวานจัด มันจัด และอาหารที่ย่อยยาก เพราะเป็นสิ่งกระตุ้นให้ธาตุลมในร่างกายแปรปรวนและเสียสมดุลมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่าย แก้หวัดด้วยสมุนไพรไทย หากเกิดอาการหวัด คัดแน่นจมูก หรือภูมิแพ้อากาศ ทางการแพทย์แผนไทยก็มีวิธีแก้ง่ายๆ ด้วยการรมไอน้ำ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก สามารถทำได้ด้วยตนเองที่บ้านมีดังนี้ นำหอมแดง 3-4 หัว ทุบพอแหลก ใส่หอมแดง ใบมะขาม และใบส้มป่อยอย่างละ1กำมือ ใส่กะละมังหรือหม้อที่ทนความร้อน แล้วเติมน้ำร้อนใส่พอท่วมสมุนไพร ปิดฝาหม้อไว้ 2-3 นาที ให้น้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพร ส่งกลิ่นหอม ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆคลุมศีรษะและเปิดฝาหม้อรมไอน้ำให้ทั่วใบหน้า สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆประมาณ 5-10 นาที หรือกว่าไอน้ำจะหมด ทำช่วงเช้าเป็นระยะเวลา 4-5 วัน อาการคัดจมูกจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ โปรดกดติดตามเพื่อรับสาระดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ